สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวที่พักกันนะคะ ที่ไฮตากภูเรือนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะคะ ที่เราจองไว้จะเป็นกระโจมนะคะ มีทั้งแบบกระโจมแล้วก็บ้านพักนะคะ แล้วแต่เราจะจองนะคะ แต่ว่าเราต้องจองล่วงหน้านะคะ ไม่งั้นจะเต็มค่ะ ช่วงวันหยุดเทศกาลเนี่ยเต็มแน่นอนนะคะ ในกระโจมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของใช้ส่วนตัวค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีกาน้ำร้อน มีกาแฟให้ มีแก้ว มีอุปกรณ์ ถ้วยจานอะไรอย่างนี้เขาเตรียมไว้ให้เรานะคะ ราคาก็ 1,100 บาท พักสองคนนะคะ มีอาหารเช้า มีกาแฟให้นะคะ ถ้าใช้เตียงเสริมก็เพิ่มอีก 350 บาทนะคะ พักได้สามคนกระโจมหนึ่งนะคะ ส่วนโซนนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณหน้ากระโจมไว้สำหรับนักท่องเที่ยวนั่งชมวิว ชิลๆจิบกาแฟอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะคะ ของกระโจมที่เราพักค่ะ ก็จะมีทั้งกระโจมแล้วก็บ้านพักแล้วแต่เราจะเลือกค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เพื่อนๆต้องจองล่วงหน้าไม่งั้นเต็มค่ะ เต็มตลอดเลยนะคะ ถ้าเป็นช่วงวันหยุดหรือว่าเทศกาลการท่องเที่ยวนะคะ โซนนี้ทั้งหมดก็จะเป็นจุดชมวิวที่เรามองจากกระโจมที่พักเรานะคะ ก็สวยค่ะ โอเคใช้ได้นะคะ ก็จะเป็นอยู่บนภูเขานะคะ ขับรถถึงค่ะ จอดหน้ากระโจมหน้าที่พักเลยนะคะ ถ้าเผื่อเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ดีงามค่ะ ดีงามแนะนำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนบ้านพักนะคะ ถ้าใครชอบบ้านพักก็จองแบบบ้านพักนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ สวยค่ะ สวยวิวดีมากนะคะ อากาศเย็นสบายค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ นี่เลยค่ะ ที่เรามาเราก็สั่งเนื้อย่างกันมานะคะ สั่งกับที่ร้านเลยค่ะ เนื้อย่างก็จะเป็นแบบเป็นเซตเป็นเซตเขาก็จะแนะนำเรานะคะ มีร้านค้าข้างล่างนะคะ เราสามารถโทรสั่งได้ตลอดเลยนะคะ ได้หมดกับข้าวอาหารตามสั่งเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้ค่ะ มีให้หมดเลยนะคะ ก็ร้านเขาก็จะปิดประมาณ 3 ทุ่มค่ะ แล้วก็สั่งไว้เลยนะคะ บรรยากาศตอนกลางคืนค่ะ หมูกระทะค่ะ ชิลๆนะคะ ถ้าสนใจก็มาเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆ ดีงามค่ะ ดีงามแนะนำนะคะ